วันที่ 9 กุมภาครับ ฝนแรกของปีเลยเนาะ เฮาก็เลยไว้มื้อใหม่เนาะ มี เพิ่นว่ามีมื้อเดียวเนาะพี่น้อง <laughs> เอ้า เฮาก็เลยส้มล้นในโตเนาะ ว่าสิมาสูบน้ำก่อนใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้อง เอาเสียมจกไปปานคันแทนาเนาะพี่น้อง ปาน บ่แม่นปานคันแทนาแหม ปานทางนาให้เพิ่นสูงจักหน่อยเนาะ เพื่อว่ากักน้ำเนาะ ทุนรายจ่ายในการสูบน้ำของเฮาได้จักหน่อยก็ยังดีเนาะพี่น้อง <laughs> ตอนนี้เฮาก็ไปเอาเสียมเนาะ น้ำหลายครับ น้ำห้วยครับ เฮาก็สิฉวยโอกาสเนาะ <laughs> ก่อนใส่ปุ๋ย รับหมากรับฮวงเนาะพี่น้อง นี่ตอนนี้เฮาสูบอยู่ครับ สูบขึ้นจากห้วยครับ น้ำหลายพี่น้อง แต่น้ำปุ๋ย น้ำใบไม้เน่าเนาะพี่น้อง เฮาก็เอาขึ้นมาใช้ให้มันเป็นประโยชน์เนาะ ให้ต้นข้าว ตอนนี้เฮาก็อยู่กลางสายฝนครับพี่น้อง โอ้ย ฝนไหม้ครับ ฝนไหม้ <laughs> ตากฝนก่อน เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ชุ่มเย็นขนาดเลย ฝนลงฤดูครับ ข้าวเฮาก็สิได้ชื่นใจเนาะพี่น้อง ล้างใบเพิ่นเนาะ ก็สิเขียวขึ้นบาดนี้เนาะพี่น้อง ข้าวนาปังช่วงนี้ฮะ ชาวนาก็ดีใจเด้อพี่น้อง <laughs> แต่คนเสียก็สิปลูกหอมเนาะ เจ้าที่ปลูกหอม ปลูกข้าวโพด ปลูกแตง ปลูกถั่วเนาะ อันตรายครับ เพราะว่าน้ำหลายเพิ่นบ่มักครับ ของหมู่นี้ บ่คือข้าวได้เนาะ <laughs> เช้านี้ ที่น้ำโคกของเฮาครับ โอ้ย พี่น้องพุ้นนะ หมอกปานเมืองเหนือพี่น้องเอ้ย อากาศก็เย็นพอดีเนาะ 21 22 องศา แต่โอ้ย เบิ่งพี่น้อง 6 โมงกว่า ใกล้สิ 7 โมงแล้วครับ หมอกยังบ่ซาอยู่ครับ สุดยอดเลย มื้อนี้เราก็มาเช็คน้ำเนาะ เพื่อสิทำการหว่านปุ๋ยครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้า เลยเก็บมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ ตอนเช้า <laughs> เบิ่ง 360 องศาครับพี่น้อง โอ้ สุดยอด ตอนนี้ก็ 7 โมงกว่าแล้วครับพี่น้อง หมอกยังบ่ซาอยู่พี่น้อง เบิ่งครับ ภาพทางหลังครับ เบิ่งไปพร้อมกันเลย <laughs> โอ้ สุดยอด บรรยากาศ มื้อก่อนเนาะ บัดนี้เฮา น้ำห้วยหลายครับพี่น้อง น้ำห้วยหลายครับ ก็เลยสูบตุนไว้เต็ม ให้มันเต็มที่เลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่มีฝนแล้วครับบัดนี้ ก็เลยผันน้ำกักไว้เนาะ ให้เพิ่นมีน้ำเต็มที่เลย สิได้สูบ น้ำน้อยลงเนาะ แต่ช่วงที่มีน้ำหลายเฮาก็สูบไว้ อีกบ่กี่มื้อ 4-5 มื้อก็น่าสิบ่มีแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องหว่านปุ๋ย ปุ๋ยรับหมากครับ ปุ๋ยรับหมากรับรวงเนาะ แล้วสิพาพี่น้องมาแหย่ไข่มดแดงพี่น้อง <laughs> ไข่มดแดงก็บ่อยู่ไกลดอกนี่ อยู่กกเทพา อยู่ข้างนาเลยเนาะ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้องเห็น เดี๋ยวเฮาสิหยิบแหยงมาลุยกันเนาะพี่น้อง <laughs> มันสิเป็นหมู่เป็นจ่า คลิปต่อไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ แต่คลิปนี้หว่านปุ๋ยซะก่อนเนาะ เดี๋ยวสิพักเรื่องนามาแหย่ไข่มดแดงเนาะ <laughs> คลิปหน้าอย่าลืมติดตามชมครับ แต่คลิปนี้เฮาสิ คือว่าแหละ เปลี่ยนสูตรปุ๋ยแล้ว แต่ก็ใส่ผ่านไปแล้ว เพราะว่าข้าว 60 ถึง 70 60 กว่ามื้อแล้วครับ เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว เพิ่นพร้อมที่สิออกตั้งท้องเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลยเปลี่ยนสูตรปุ๋ย ติดตามชมครับ สายๆ จักหน้อยเนาะ ให้น้ำหมอก น้ำใบข้าวแห้งก่อนเนาะพี่น้อง <laughs> เช้านี้อากาศก็เย็นพอดีเนาะ 21 22 องศา แต่โอ้ย เบิ่งพี่น้อง 6 โมงกว่า ใกล้สิ 7 โมงแล้วครับ หมอกยังบ่ซาอยู่ครับพี่น้อง สุดยอดเลย มื้อนี้เราก็มาเช็คน้ำเนาะ เพื่อสิทำการหว่านปุ๋ยเนาะพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้า เลยเก็บมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ ตอนเช้า <laughs> เบิ่ง 360 องศาครับพี่น้อง โอ้ สุดยอด ตอนนี้เฮาก็ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศฟ้าหลังฝนเนาะพี่น้อง ยังสลัวสลัวอยู่ นี่ก็ 8 โมงกว่าเลยครับ ฟ้าหลังฝน ปลายหนาว สิเข้าฤดูใบไม้ผลิ หรือใบไม้สิหล่น หล่นแล้วก็กำลังสิป่งเนาะพี่น้อง ถ้าภาษาราชการเพิ่นก็ว่าฤดูใบไม้ผลิเนาะ ผลิแล้วสิฮ้อนในบัดนี้เนาะพี่น้อง <laughs> เข้าหน้าฮ้อน แต่ตอนนี้เบิ่งบรรยากาศไปก่อนครับ เดี๋ยวเนาะ เราต้องมาลุยหว่านปุ๋ยนำกันเนาะ โอ้ย พู้นน่ะ บ่ปานอยู่เมืองเหนือพี่น้อง เว้าแล้วก็ได้ โพดโพด